สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราเรียกว่าจะมา PVP แบบลุ้นๆเลย แต่ทีนี้ผมจะมาคุยถึงสำหรับตัวละครที่มีค่าพลังแบบน้อยกว่า มากกว่าเราจะเล่นด้วยได้ยังไง นั่นเอง เดี๋ยวมาเกมแรกก่อน คืออย่างเกมนี้ผมน่าจะค่าพลังมากกว่านะ เพราะว่าไม่ได้ลงสักระยะแล้ว เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนละกันนะครับว่าจริงๆค่าพลังน้อยกว่า ก็ไม่เกี่ยวปะไม่น่าเกี่ยวเท่าไหร่ มาทีนี้เราเห็นแล้วว่าในส่วนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มียามิเห็นนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรา ลดเหรอ โอเคลดก่อน ประเด็นของเราในตอนนี้เราเห็นแล้วว่าอีกฝ่ายเนี่ยมียามินะครับหมายความว่าตัวละครสำคัญจริงๆคือยามิที่เราต้องฆ่าก่อนเพื่อนเลยนะครับอันดับต่อมาคือเลโอสำคัญมากๆนะต้องฆ่าก่อน งั้นเดี๋ยวอันติใส่เลยนะครับ ปึ้งไปปั๊บเข้าไป เล่นยามิเป็นหลักนะผมบอกแล้วนะครับ ตายอ่ะต้องมีคนตายอ่ะปับโอ้ยนิดเดียวก็ไม่ได้ จะตายอยู่แล้วทีนี้กูตายแทนละ โอเค จบไปต่อไปอีกตัวคือเลโอนะครับ เพราะว่าเขามี burn ไฟนะอันนี้น่ากลัวนะครับ burn ไฟน่ากลัวมาก ต่อไปเดี๋ยว turn ยูโนะ อ้าวงั้นฆ่าก่อนได้เลยตัวเนี้ย เพราะว่าแอสตาเราได้ก่อนด้วยนะครับปับเรียบร้อยครับ อันดับต่อไปคือตัวนี้เลย ยูโนะนี่คือทีหลังเลยนะครับเพราะว่ายูโนะมันเป็นในส่วนของตีหมู่ซะเป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ปรับเรียบร้อยโอเคเหลือยูโนะแล้ว ตัวเท่าเราเป๊ะเลย <laughs> ยูโนะเนี่ยดาวเดินทุกอย่างเท่ากันเป๊ะเลย อันนี้คือยังน้อยกว่านะเดี๋ยวเราไป ด่านต่อไปก็น่าจะเจอคนเยอะกว่าแล้วเดี๋ยวบอกวิธีเล่นให้นะมันเรียกว่าเหมือนเป็นการไต่แรง นั่นเองนะครับแม้ว่าตี้ของผมเวลยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะแต่มันพอเล่นได้แล้วล่ะเลยเอามาลงให้ดูนะครับ น่าจะพอๆกัน มาเล่นเลย อันนี้ตี้ของผมนะเห็นป่ะเวล100 92 88แล้วก็83แต่ของเขาเวล100ก่อน2ตัวแล้วมียามีด้วยอย่างเงี้ยน่ากลัวแต่ต้องเล่นให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเล่นก่อน เดี๋ยวทีนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าปัจจัยหลักๆของเขาเนี่ยคือแอสตาและยามิเขาเปิดก่อนแต่แอสตาของผมเปิดก่อนเช่นกันนะครับงั้นลดไปก่อนครับ ปึ้งอีกหนึ่งที ผมจ้องแอสตาเขาไว้นะต้องเล่นแอสตาก่อนนะครับ ปึ๊บเห็นป่ะจะตายละ จะปิด damage ได้ปะวะ ปึ๊บปึ๊บ นิดเดียวอ้าวแอสตาเขาตีโล่เราอ่ะโอ้ยแต่แม่งตีเบิ้ลเดี๋ยวเพราะว่าเลือดไอ้นี่ โอเค ต่อไป ปุ๊บแล้วเดี๋ยวยามิละ โดนละอ่ะทีนี้ตาของยามินะครับ ปรับ ยูโนะต่ออันนี้ไม่น่าแรงมากไหว แล้วก็มิโมซ่าฮิวนะครับฮิวหมู่โอเคจบไป อันดับต่อมาเดี๋ยวเราต้องรีบฆ่ายามิก่อนนะฮะเอาตัว damage เป็นหลักเลยฆ่าแม่งก่อนเลยครับ สำคัญมากฮะอีกฝ่ายที่เขาเสียเปรียบเราเพราะว่าไม่มีในส่วนของ อะไรนะไม่มีลุงหนวด นั่นเอง ปุ๊บปุ๊บตายจ้ายามิไม่รอด แล้วก็ เฮ้ย ชุบเหรอ ชุบแล้วต้องฆ่าอีกรอบ อย่าปล่อยมันไว้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วปึ๊บโอเค โหแม่งมีชุบด้วยอ่ะ เออว่ะเดี๋ยวนี้มันชุบ auto นี่ว่ะ มาจากนั้นก็ตัวยูโนะนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอีกที อีกตัวฮิวอ่ะมันไม่น่ากลัวแล้วครับเพราะว่าหลักๆมันแค่ยูโนะแหละถ้ายูโนะจบก็คือจบแล้ว มา ปรับแอสตาปิด damage ครับ ตีธรรมดาก็ตายมันตายแล้ว 20,000 อ่ะ ปึ๊บโอเคจากนั้นตีธรรมดาก็สบายๆนะครับ ปั๊บเรียบร้อยทีเดียวจริงๆก็น่าฆ่าเป็นตัวแรกนะ <laughs> จะฆ่าตัวแรกก็ได้เอากันตรงๆอ่ะแต่ผมมองว่าอัดสาย damage ก่อนดีกว่าเพราะถ้า damage ไม่มีอ่ะ เขาก็สู้เราไม่ได้แล้วไง หูยเวลร้อยมาเลยอ่ะ ทีมนี้ได้เปรียบเรานะงั้นป่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูครับเนี่ยหลักการจะบอกยังไงวะจะเป็นหลักการดีไหมอ่ะอันงั้นเดี๋ยวเกมนี้ผมทดสอบให้ดูดีกว่า ถ้าผมฆ่าตัวมิโมซ่าก่อนจะเป็นยังไง ต้องเหมือนเป็นการทดสอบอะนะครับจะได้เห็นภาพชัดไปเลยเนาะ ยูโนะแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยแอสตานะครับฆ่ามิโมซ่าก่อนเลยนะฆ่าฮิวอะ ตายปะวะ ไม่ตายด้วย นั่นแหละทีเนี้ยกูโดนละ โหยครึ่งหลอด อือหือโดนอีกที เขาฮิวเต็มแน่เลยอ่ะเนี่ยผมถึงไม่ค่อยอยากฆ่าฮิว <laughs> อย่างที่บอกอ่ะก็ทดสอบให้ดูไง ทดสอบให้ดูมันจะได้ใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่รู้ เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะทำไมผมไม่แนะนำเนี่ยมันเป็นดังนี้ครับส่วนใหญ่คนเล่นฮิวเนี่ยจะใส่ในส่วนของ Defense ใส่ Def อ่ะเอาง่ายๆใส่ Def แล้วก็ใส่ในส่วนของ ฮิวถูกไหมแต่ว่าไอ้สาย damage ส่วนใหญ่จะไม่ใส่กัน พอไม่ใส่เนี่ยเวลาตีมันเลยตายครับ อ้าวโดนใบเหรอ เนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะครับ ถือว่าเอาให้ดูแล้วนะ ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบละกันนะจากเกมเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเกมเมื่อกี้ผมไปฆ่าฮิวก่อนก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเป็นลักษณะเดียวกันเห็นปะไม่มีใครตายเลยถึงตายก็อาจจะชุบด้วยซ้ำมั้ง ที่เราได้เปรียบเพราะมีลุงหนวดนะครับเร่ง turn ให้นะ ปึ๊บโหยก่อนไม่จะตาย ก็ต้องแอสตาแหละส่วนแท้งอะทีหลัง จะไหวไม่ได้กูปึ้งแอสตาตายจ้ะเรียบร้อยวืบยูโนะนะโอเคยังรอด อ้าวยังรอดว่ะแอสตาต่อเลยวืบ โอเค ยูโนะปึ้งปึ้งจบ ตายปะวะไม่น่าตายอ่ะ ไม่ตายหรอก ปั๊บ ต่อไปลุงหนวดนะครับปึ้งอ้าวชนะเฉยว่ะ ตีธรรมดาก็พอตีธรรมดาพอละ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสวึบโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้กูว่ากูน่าจะแพ้แล้วนะ <laughs> เฮ้ยชนะเฉยว่ะ แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะเพราะว่าค่าสายหมัดก่อนมันได้เปรียบกว่าไม่รู้ดิยังไงก็ได้เปรียบกว่าไม่เหมาะไม่เหมาะส่วนอันนี้ ว้าวมีลิสต์ด้วยโอเค วิตี้โหดอ่ะ มาไป ถือว่าเล่นดูแบบหลายๆเกมนะจะได้เห็นภาพกันคร่าวๆนะครับตีผมมันก็ยังไม่ดีด้วยอ่ะ แต่ว่าเอาให้ดูแล้วกัน โอเคโดนเร่ง โดนเร่งก่อนแล้วโดนปาดก่อนเลย ฟินลันแม่งดีจริง เนี่ยฟินลัน เนี่ยคือฟินลันครับเหมาะกับอ้าวเขา ฮิวไปแล้วก็จบสิจ๊ะ ฟินลันก่อนใช่ป่ะแต่ฟินลันไม่ต้องสนใจนะเดี๋ยวมีแอสตางั้นโอเคจบ จะตายปะวะ จะตายปะวะ ไม่มั่นใจเลยวะ ต้องตายดิ นี่ลุมตัวเดียวเลยนะเอายามิก่อน โหยนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง บึ๊บโอเคอย่าชุบนะมึง อย่านะ ต่อไปเล่นลิสนะครับเพราะลิสก็เป็นสาย damage เหมือนกันเห็นป่ะ โอเคโดนลด turn ละ ฆ่าลิสก่อนเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮะต่อไปยูโนะเอาหมู่เลยนะครับยังไงก็ตายอยู่ละ วึม เฮ้ยลืมลิสมีอมตะ โอเค งั้นฟินลันต่อนะเพราะตีไปมันเป็นอมตะครับ นั่นไงโดนฮิวโดนเร่ง turn โดนแล้วกู ตะลุงปึ้งโอเค อ่ะมิโมซ่าเลยแล้วเดี๋ยวเล่นเวทหมู่ใส่ลิสนะครับ ปึ้ง โหยแม่งเอ้ยมันมีอมตะ ปึ้งเอ้ายังไง ยังไง <laughs> โอ้ยกูจะบ้าตายมันมีอมตะต้องรออมตะหายอ่ะถึง turn มันอ่ะ อ้าวเสือกโดนลด turn โอ้ยตายแล้วกู เอาจบยัง ถึง turn มาแล้วอ่ะเรียบร้อย มันมีอมตะครับเนี่ยคือลิสครับลืมไป คือถ้าเจอลิสเอาง่ายๆว่าเล่นหลังสุดนะอันนี้คือข้อดีของมันนะครับแล้วมันสามารถปิด damage คนได้เนาะมาที่นี่เดี๋ยวผมขอลองเล่นสำหรับตี้นี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนตัวคิดว่าแพ้เหตุผลเพราะว่าเราไม่มีตัวดึง damage นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะว่ามันดียังไงและทำไมคนนิยมเล่นกันจังเลยลิสอ่ะมาเดี๋ยวลองดูกันนะ อันดับแรกนะครับตัวละครที่เราจะเล่นก็คือในส่วนของแอสตาเลยอันนี้ต้องแอสตานะครับเป็นหลัก เวลเสียเปรียบทุกอย่างเสียเปรียบโอเคลดไปก่อน เอ้าติดต้นไม้ด้วยเหรอโอ้โห เกมนี้แพ้แล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดมาก แม่งตีมาติดต้นไม้อ่ะเนี่ยคือข้อแรกของมันนะครับเนี่ยคือติดต้นไม้คุณจะเสีย turn ฟรี ต่อไปโดน โอ้โหได้หลังเลยอ่ะ เดี๋ยวฮิวด้วย ไปไม่เป็นเลยกูเดี๋ยวนะโอ้ยโดนต้นไม้ก่อนนี่จบเลยนะ โอเคโยยุไปก่อนมาตีซะ ตีซะ แอสตาเดี๋ยวเราได้ก่อนเขาอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างเช่นเดิมนะบอกแล้วนะย่นปึ้งไปก่อนแล้วก็ ต้องปิดไม่ปิดไม่ได้ครับ ปิดเลย อย่าให้เหลือนะครับตายไปก่อนอย่าชุบนะ โอเคจากนั้นปึ้งยามิปึ้งโอเค ยามิตายนะครับ บึ๊บเรียบร้อยจากนั้นเหลืออีก2ตัวนะครับ นึกว่าแพ้แล้วตอนแรก <laughs> เสือกติดต้นไม้กูจะบ้าตายส่วนเกมนี้ที่ชนะก็น่าจะเพราะว่ามีลุงหนวดนะที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าลุงหนวดนี่แหละแต่ลุงหนวดมันลด turn อ่ะมันลดความเร็วก็คือจบเลยตีธรรมดาก็ได้ไม่ต้องรีบ วึบ ฮิวได้ฮิวไปฮิวไปเพราะเพื่อนเธอตายไปแล้วจ้ะอุ้ยฮิวเบาอ่ะ น่าจะยังไม่ได้ทำอาวุธนะปกติต้องฮิวหลักแบบ 15,000 20,000 อันนี้ฮิวแบบเบามากๆจบ damage ครับเรียบร้อยปับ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  ก็จบไปนะครับสำหรับ เล่นกับคนที่มีค่าพลังมากกว่าเนาะสุดท้ายเนี่ยหลักการเล่นมันจะเป็นประมาณนี้ครับคือเน้นค่าพวก สายในส่วนของ damage ก่อนเป็นหลักเพราะ damage สำคัญที่สุด รีบฆ่าก่อนนะครับส่วนสำหรับตี้นี้ เล่นยากนะเล่นยากอ่ะแต่เดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันเนาะแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไปลองดู ส่วนเกมนี้ที่มันแตกต่างคือแอสตาไม่มีใช่แต่ว่ามีเลโอแทนนะครับดังนั้นตัวที่เราจะเล่นก่อน โอ้ยโดนดึงก่อนว่ะ โอเค ตัวที่เราจะเล่นเป็นเลโอนะครับเหตุผลเป็นดังนี้นะเพราะว่า เลโอมันแพ้ธาตุของแอสตา แล้วไอยามิเนี่ยเราตีไม่น่าตายด้วยคือแอสตาใส่ skill ใส่ยามิ มันไม่ตายครับเอาง่ายๆเลยมันไม่ตาย เวทหมู่ก็ไม่คุ้มงั้น ulti ใส่เลโอเลยนะครับ ปรับเพื่อให้แอสตาลด เลือดไปก่อน โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ โอเคมาตาแอสตาหวังว่าจะตายนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ตายว่ะ โหแม่งใส่ของรู้เลย ตีนี้ใส่ของครับ งั้นเหรอ ต้องดึงแล้วล่ะ อ่ะมาตีซะไปตีแท้งซะไป อันนี้โดนโอเคให้ตีแท้งไปก่อนนะให้แท้งรับ damage <laughs> โอ้ยโดนปาดด้วย โอ้ยแท้งกู จะตายอยู่แล้วแอตตาต่อวืบอีกทีเอ้าแท้งยังอยู่แท้งอยู่ รับ damage ทุกตัว ใช่ต้องเล่นเลโอก่อนอ้าว โดนแอสตาเมื่อกี้ไปนี่ว่า งั้นตีหมู่ ยังมีตีหมู่ยังมี โอเคแอสตาปิด damage เลยนะครับ จบหนึ่งตัว อันดับต่อมาคือยามิเนี่ยลำบากแล้ว ต้องเล่นอ่ะ ต้องเล่น ถ้าโดนเคาน์เตอร์ก็คือโดนนะครับ ต้องเล่นยามิอ่ะต้องเล่นครับถ้าโลตายก็ปล่อย แอสตาเราอีก turn หนึ่งนะครับเพราะว่า ตะลุงไอ้นี่อยู่ ปุ๊บลด speed จ้าลดไป แอสตาจบ damage ปุ๊บเรียบร้อยสวยๆครับเล่นได้ฮะ เล่นตัวนี้เลยเพราะโล่ทีหลัง โล่ปล่อยทีหลังไม่ต้องรีบครับ อยากตีตีไปไม่ต้องซีเรียส ปั๊บโอเคเล่นได้ว่ะ เฮ้ยชนะเว้ย อ่ะ ulti ไปเลย วึบวึบ แอตตาโลทำไมถึงเล่นอ่ะ เอ้ยแต่แม่งก็ถึกดีนะ จะว่าถึกมันก็ถึกดีนะ มียั่วยุให้มาตีตัวเองด้วย เรียกว่าบังคับตีบังคับตีแต่ฆ่าใครไม่ได้ <laughs> ปึ๊บโอเค อ่ะตะลุง ปึ๊บตีธรรมดาก็จบไปนะหวังว่าน่าจะเป็นแบบคร่าวๆในการเล่นนะว่าแบบไต่ PVP ทำยังไงนะครับก็อย่างที่บอกหลักการคือเน้นที่สายหมัดก่อนเป็นหลักเนี่ย rank up แล้ว นั่นเองเฮ้ยทำไมคนนี้900โอ้ยชนะได้อยู่แล้วชนะได้ตี้แบบนี้ฆ่าเลโอก่อน ตี้แบบนี้ฆ่าเลโอก่อนคือจบเลยนะอ่ะอยากดูไหมเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> กูเริ่มเล่นเริ่มเพลินละคือเกมนี้มันดีกว่าเกมอื่นคือเนื่องจากว่ามันเลือก skill ได้เลือกตัวละครได้แล้วมี buff ตัวละครมีอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะมันหลายอย่างว่ะ อ่ะ ลดก่อนนะครับ อันดับต่อมาเล่นเลโอนะผมบอกแล้วนะครับโอ้ทีมนี้แม่งกะเลี้ยงไฟแบบ หูกะเลี้ยงไฟสุดๆอ่ะ โอเค โอ้โหนิดเดียวก็ไม่ได้โดนเลย แล้วตะลุงเราโอ้โหเผาทุกตัว ชิบหายแล้ว ฮิวด้วยโอเคฮิวยังไม่แรงมากนะ ตะลุงเสีย turn ฟรีนะครับ ต้องตายสิวะ ต้องตาย อันดับต่อมาเล่นนี่เลยเล่นนี่เลยเล่นเวทก่อนป่วนดีนักแล้วก็ ยั่วยุครับ โอเคต่อไปตาตัวนี้เหรอ ตาตัวนี้แต่มันโล่อะไม่ต้องซีเรียสก็ได้ แล้วก็ดึง เลยโอเคดึงให้มันนานที่สุดดึงไปลดไป วึบ ปึ๊บ จะตายหน่อยก็ไม่ได้ อ้าวตายเรียบร้อย ทำไมคนนี้มันได้900วะ 1,000 เมื่อกี้ตึงกว่าเยอะ โอเคจากนี้เราจะเล่นฮิวหลังสุดนะครับมาเล่นตัวนี้เลยตัวโล่ ตีธรรมดาเหรอ อ่ะตีธรรมดาดีกว่า แค่ตีธรรมดามันก็แรงแล้วไงเราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ วึบ อ้าวดึงไปให้ช้าที่สุด <laughs> โดนดึง turn อ่ะเห็นป่ะเนี่ยโล่เรามาแทน turn แล้วเนี่ย ตายซะ ปึ๊บเรียบร้อยต่อไปเหลือแต่ฮิวเนาะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ulti วึบวึบ โอเคคือชนะอยู่แล้วอ่ะตี้ก็งงอยู่ทำไมตี้นี้มันไอ้นี่ได้วะ เรียบร้อยนะครับก็ไม่รู้จะลองยังไงให้ดูและน่าจะลองแบบหลายๆเกมให้เห็นแล้วนะครับว่าการเล่นหลักก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือตี้สาย damage ล้วนๆนะอันนี้คือสาย damage ล้วนนะครับส่วนผมยังไม่มีฮิวมาเพิ่มเพราะว่ากำลังทำและเดี๋ยวทำก่อนส่วนตัวละครที่จะมาแทนยูโนะนะครับก็คือในส่วนของตัวลิสนะครับมันสำคัญมากนะเนี่ยสำคัญมากนะครับคือเอามาแทนยูโนะได้เมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยแม่งสามารถดึงแอสตามาแล้วให้ตีแรงหนักกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้คือตี้ที่ผมจะเล่นนะมีแอสตามี ลุงหนวดมี โล่แล้วก็มีตัวนี้ ทั้งหมดมี4ตัวที่ผมจะเล่นนะและที่อยากได้ด้วยคือเล่นแบบนี้ไปก่อนอีกตัวหนึ่งที่อยากได้คือยามิ นะครับแต่ว่ามันไม่ได้อะงั้นเอาไปตีแบบนี้ก็ได้เล่นๆไปก่อนนั่นเองนะครับ